อัน
นมัสการเจ้าค่ะนมัสการ
อ่าเจริญพรคลิปใดอันที่อันอาจารย์ให้ไปนั่นนะ ไอ้ที่ให้ศูนย์ห้าบนไปน้ำนะห้าศูนย์น่ะนะ
ค่ะต่องวด
คลิปสอง คลิปสองคลิปสาม
บ่แน่ใจหลวงตากำลังแต่ว่าพี่เนี่ยมีเข้าศูนย์ห้าแล้วจ้ะ
เออมีเข่าศูนย์ห้ามีเข่าหกหนึ่งหกหนึ่งนี่หกหนึ่งหกสองหกสามมันมีอยู่กับสี่หนึ่งสี่สองสี่สามแม่นบอกคลิปแรก
ค่ะ ค่ะ น่าจะแม่นหลวงตาเดี๋ยวกำลังขับรถหอแต่จอดท่านใดเดี๋ยวเซล อี ดี เอ็น เอ ให้ เอฟ ซี เบิ่งดอก
เออ โอ้เข่าทั้งบนทั้งล่างกันเด้อโอ้
ค่ะ
แต่ว่าแต่งวดนี้งวดนี้เฮ็ดไปให้แล้วนี่
ค่ะงวดนี้เฮ็ดให้ว่าปล่อยต่องวดบ่รอช้าเลยบ่หลังเข้าหลังเข้าศูนย์ห้าหนึ่งหกเนาะค่ะหลวงตาไออาจารย์เนาะ
อ๋อ แม่น
ค่ะ ค่ะ
ปล่อยต่อเลยนี่
ค่ะ ได้ได้ได้คำนวณเป็นเลขสูตรออกมาเรียบร้อยแม่นบ่ค่ะหลวงตา
แม่นเลขกันมันเข้าตั้งแต่คลิปแรกพูนหกหนึ่งหนึ่งหกสองหกสามมันเข้าแต่คลิปแรก
ค่ะแต่ต่องวดเนาะ
แม่นจะต่องวด
ค่ะ
ที่นี่ไปเอาไปคัดเลขมันไปคัดเลข
ค่ะ
เลขไอ้นี่เขานะเลขเด่นเข้ามามาใส่ของเจ้าของนี่มันก็เลยได้หลายคลิป
ค่ะ ค่ะ
ศูนย์ห้าก็มีศูนย์ห้าเนี่ย
ค่ะ
ห้าศูนย์ก็มี แต่อันนี้ อันนี้จัดไปเลยนี่ มาแท้นี่
ค่ะ
งวดงวดหน้านาสิมีศูนย์อีกงวดหน้าศูนย์อีกบน
เมื่อไหร่ยังสิติดศูนย์อีกอยู่บ่ค่ะ
แม่น
อืม
หนักติดศูนย์อีกแล้ว
อืม แสดงแสดงว่าศูนย์ศูนย์นี่ยังสิมาแฮงอยู่เนาะค่ะ
เออไอ้มาเสยเลย
ค่ะ
เผลอๆมาทั้งล่างทั้งบนทั้งนั้น
อ๋องวดงวดสิมานี่เนาะ
แม่น
อืมงวดสิมานี่สิมาทั้งล่างทั้งบน
เออ
อืม
เอาเขียนเด้อ
ค่ะ
ศูนย์แปด
ศูนย์แปด
แปดสาม
แปดสาม
สามเจ็ด
สามเจ็ด
สามแปด
สามแปด
สองศูนย์
สองศูนย์
เก้าหก
เก้าหก
สองเก้า
สองเก้าอันนี้ชุดเต็มเหรอค่ะอาจารย์
สุดเต็มแล้วนี่
ชุดเต็ม
สุดเต็มเจ็ดหาง
ค่ะ
แปดหางสักหลังมันแปดหางตัวนี้
ค่ะ
แปดหางมันมันมันขาดอยู่หางหนึ่ง
ค่ะ
มันขาดอยู่สามหก
ค่ะ
อ่า เวลาชุดเต็ม
ค่ะชุดเต็ม
บน บนเน้นไป
ชุดเต็ม ชุดเต็มชุดเต็มบนบ่
เดี๋ยว บนล่างบนล่าง
บนล่างโอ้ชุดชุดเต็มบนล่างเนาะค่ะอาจารย์
เออ ถ้าแยกล่างก็มีแยกบนก็มี
ค่ะ
ศูนย์แปด แปดสามสามเจ็ดนี่แยกบนนะ
ค่ะ แยกบน อันนี้ อันนี้เป็นชุดบนแม่นบ่ค่ะ
แมน
นี่เป็นชุดบน
ชุดล่างมีสามแปด
ค่ะ
สองศูนย์เก้าหกกับสองเก้า
ค่ะ
นั่นแหละชุดล่าง
ค่ะ
ชุดบนเน้นไปที่ชุดบนน่ะศูนย์แปด
ชุดบนศูนย์แปดเน้นเน้นศูนย์แปดเนาะ
แมนชุดล่างสองศูนย์
ชุดล่างสองศูนย์
อ่ากับสองเก้า
สองเก้า
อ่าสามตัวสองศูนย์แปดเม็ดเดียว
สองศูนย์แปดเม็ดเดียว
อ่าเนี่ยต่องวด
อืม
เดี๋ยวเตียนอีกคลิปนึงเดี๋ยวไปคัดเอาเลขดับก่อนคัดเลขดับที่อาจารย์บอกว่าที่คัดเหลือเหลือหนึ่งกับห้ากับหกน่ะมันเข่าตัวสิบหกสิบห้าเต็มๆเลยเนี่ย
ค่ะ
ที่อาจารย์เล่าให้ฟังนะ
ค่ะ
เดี๋ยวคัดเลขดับนะ
ค่ะ
คัดออกแล้วมันมันเหลือแต่มันเหลือหนึ่งสองตัวกับห้าตัวหนึ่งหกตัวหนึ่ง
ค่ะ
แล้วเขามาจับใส่มันก็เข่าเลยเด็
ค่ะ
เข่าเลยแต่ว่าเขามันบ่ได้ไปจับตัวเฮ็ดร่องเบิ่งงวดแรกเนาะ
ค่ะ
เฮ็ดงวดแรกงวดนี้แหละที่เฮ็ดให้อ่ะ
ค่ะ เฮ็ด
เน้นๆเลยบ่เกินสามหาง
ค่ะ ดับอยู่เนาะค่ะ
ดับอยู่เลย
ค่ะ
โอ้แน่นอนขนาดว่า
ค่ะ
ดับอยู่เบิดเลย
ค่ะ
เลขดับมันตั้งสิบมันตั้งสิบเอ็ดอาจารย์พุ่นเนาะ
ค่ะ ค่ะ
สิบเอ็ด
งวดนี้ก็อย่าลืมคัดมาให้ เอฟ ซี แฟนช่องเบิ่งนำเด้อค่ะ สูตรดับ ดับอยู่นี่เนาะค่ะ อาจารย์
เออตัวดับอยู่เข่า
ค่ะ ดับอยู่เข้า ดับอยู่เข้านี่คือดับอยู่
ดับอยู่
ดับอยู่แล้วมันเข้าบ่อาจารย์
อืมดับอยู่ตัวตัวที่เหลือนะมันเข่า
โอ้ ตัวที่เหลือมันเข้าอ่า
อ่ามันเหลือแค่สามหางหนึ่งสามตัวนึงเนาะ
ตัว โอ้ ตัว ตัวที่ ตัวที่ดับนี่คือสนิทเลยบ่มาเลย
เออบ่มาเลย
ค่ะ
มันมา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 หลักร้อยตัวหนึ่งหลักร้อยหกหลักร้อยมันมา
ค่ะ ค่ะ
มาหลักร้อยแต่ว่าล่างกาล่างกามาเดี๋ยวงวดหน้าเดี๋ยวสิคัดเลขกันนี่แต่พูดแล้วเราว่าเลขดับน่ะมีเลขดับล่างงวดหน้าดับล่างงวดหน้ามีดับล่างหนึ่ง
ดับล่างหนึ่ง
เออ
อันนี้เลขดับเนาะ
แม่นเลขเลขเอ่อดับบนเจ็ด
ดับบนเจ็ด
แม่น
มี มีเจ็ดกับหนึ่งนี่มีเป็นหลักไหนหลักไหนบ่อาจารย์
บ่บ่มีบ่บ่มีเป็นหลักแต่ดับทุกหลัก
ดับทุกหลัก
เออ
ดับบนเจ็ด ดับล่างหนึ่ง
เออ
ค่ะ เพราะฉะนั้น เอฟ ซี บ่ต้องจับใส่ว่าเท่าไปแม่นบ่ค่ะอาจารย์
แม่น
ค่ะ
ถ้าปวดเจ็ดนี่บ่ต้องจับใส่ระดับทุกหลัก
ค่ะ
ใส่มาแล้ว
สูตรนี้ให้มันได้เน้นๆเทิงบนเทิงล่างเลยเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
แม่น
ค่ะ
เบิ่งมันสิดับอยู่ว่าให้คัดเลขดับอีกก่อน
ค่ะ
เลขดับตั้งแปดตัวพุ่นเนาะคัดจังได๋สิไปคัดอยู่เลขดับ <laughs> แปดตัวเก้าสำนักสิบสิบเอ็ดสำนัก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คัดอะ
จ้ะ เอาบัดนี้
วันนี้ที่คัดเอาดิ้นๆเลยวันนี้
ค่ะงวดนี้เอาเน้นๆรถเด้ออาจารย์เด้อ
เออฮู้ฮู้สูตรฮู้หลักมันแล้ว
ค่ะค่ะ โอเค โอเค ค่ะ จังได้ก็ขอบคุณอาจารย์หลายๆค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางค่ะ
อ่า อ่าอ่าเดี๋ยวเบิ่งอ่าเบิ่งให้ เอฟ ซี เบิ่งให้เด้อตัวมันเข้า
ค่ะ ได้ได้ค่ะ โอเค
อ่าอ่า
ก็สิเอา ดี เอ็น เอ ของเก่าให้เพิ่นเบิ่งนำค่ะ
เอออ่าอ่าแค่นี้แหละเจริญพร
จ้าสาจ้าสาธุ สาธุเจ้าค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนช่องสุขุสุคนที่บ่ทิมบ่ป๋าบ่ราบ่ไร่นะคะ พี่น้องค่ะ มาเป็นกำลังใจให้ทั้งช่อง พร พารวยนะคะ พี่น้องเนาะ ค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่โชคดีเมื่อวานนี้ก็ดีใจนำเนาะค่ะ สำหรับ เอฟ ซี แฟนช่องนะคะ ที่อยากได้วัตถุมงคลเนาะค่ะ ของปู่สามพันตาเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ปู่บอกบ่ต้องล่อหอด วันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ เฮาเอาไปตั้งแต่วันจันทร์พุธศุกร์นะคะ พี่น้องค่ะ จันทร์พุธศุกร์นี่ มือละสองหมื่นเนาะค่ะ พี่น้องค่ะสามมือได้ เอาเอาแบบน้อยๆเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ จันทร์พุธศุกร์เนาะค่ะมือละสองหมื่นหรือสามหมื่น อาทิตย์หนึ่งมีสามมือ เฮาก็สิได้มีทุนไว้ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเฮาเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นความโชคดีของแอดมิน พร พารวยเนาะค่ะ ซึ่งครูบาอาจารย์ดังๆ เจ๋งๆ ก็ได้เดินทางมา เยี่ยมมายามนะคะ มาขอพรจากปู่ใหญ่เฮาได้เด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะ ขอสิ่งหนึ่งประการใดที่บ่ผิดต่อกฎหมายบ้านเมือง พันสำเร็จแน่นอนนะคะ พี่น้องค่ะ ปู่ใหญ่เทพประทานพรนะคะ พี่น้อง ซึ่งปู่ใหญ่เฮานี่ ปู่ใหญ่เฮานี่ยังขาดกีบบัวเนาะค่ะก็ขอขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี แฟนช่องนะคะ ตอนนี้จองมาสองกีบแล้วค่ะ พี่น้องค่ะสิได้กีบบัวเพิ่นก็สิสง่างามเนาะค่ะ พี่น้องนี่แหละค่ะเฮาสิเลี้ยงกีบบัวไป นะคะเฮ็ดให้เพิ่น ก็สิงามเลยค่ะ พี่น้องค่ะ องค์พระก็ได้เจ้าภาพทาง ไอ้พระเกศนะคะ พี่น้องค่ะพระเกศนี่ได้เจ้าภาพทางตลาดหนองไผ่นะคะ พี่น้องค่ะขอนแก่นเฮานะคะ แอดกะกราบขอบพระคุณเจใหญ่ใจสปอร์ตทาง ตลาดหนองไผ่ขอนแก่นนะคะ พี่น้องเด้อกับ พี่น้องสุขุสุคนที่ทางขอนแก่นนะคะ ได้ร่วมบุญมานะคะ พี่น้องเนาะค่ะขอ ให้บุญหนุนนำครอบครัวพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะ ร้อยเท่าพันเท่าทวีคูณนะคะพี่น้องเด้อค่ะ ค่ะมาสู่ บัดนี้กะโอ้ยเว้าให้จบเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี ที่ถามมาว่าแอดนะคะ ปู่สามพันตาเพิ่นว่าบ่ต้องรอฮอดวันที่สิบหก วันที่หนึ่งเฮาก็รวยก่อนได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับ เอฟ ซี แฟนช่องนะคะ ที่อยากได้ของวัตถุมงคลของปู่สามพันตานะคะ ซึ่งฟันเด็ดเนาะค่ะ มาหาแอดวันจันทร์ ก็ได้แจกคนละสองสามหมื่นไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะฟันสามแปดตัวเดียวออกสามแปดนะคะเลขเล่า ปู่สามพันตานี่สิค่อนข้างแบบแม่นเลยล่ะค่ะพี่น้องค่ะเลขเล่านี่เป๊ะเลยค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ยก็ดีใจอยู่ค่ะพี่น้องค่ะเมื่อวานนี้ก็ได้รับทรัพย์เต็มๆนะคะพี่น้องเนาะค่ะบัดนี้ สำหรับ เอฟ ซี แฟนช่องนะคะที่อยากเข้ากลุ่มแนวทาง ฮานอยลาวนะคะพี่น้องเนาะฮานอยลาวเข้ากลุ่มฟรีบ่คิดเงินแต่อย่างใดเด้อค่ะพี่น้องเด้อไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดนะคะเข้ากลุ่มฟรีบ่ว่าสิเป็นหุ้น หวยหุ้นนิเคอิหุ้นต่างประเทศไต้หวันเวียดนามยังก็ว่ากันไปนะคะพี่น้องเนาะมีเข้ากลุ่มทุกจันทร์ถึงศุกร์นะคะหุ้นมีถึงจันทร์ถึงศุกร์ ฮานอยลาวมีให้ทุกมื้อนะคะทุกรอบนะคะพี่น้องคะจังใดก็ ฝากไว้พิจารณาเนาะคะพี่น้องเนาะ